สวัสดีครับ อยู่กับภพรัก บ่าวขี้ค้านเช่นเดิมครับ มื้อนี้ครับ มาสูบปลาครับ นี่ครับ สูบปลา สูบปลา มาสูบปลาครับมื้อนี้ คุณครับ โอ้ โอ้ คุณครับ ครับ มื้อนี้มาสูบปลา มา <coughs> ปลาหลายยังครับ วิถีอีสานครับ หาอยู่หากินครับ คุณครับ แน่นอนครับ นี่ครับ ตอนนี้ปลากำลังสิบกครับนี่ นี่ครับ โอ้ ปลาเต็มเลยครับนี่ นี่ อยู่นี่ก็มีครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ โอ้ ตอนนี้เขากำลังลงจับอยู่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ พี่น้องครับ มากหน้าหลายตาครับ กำลังเอาไม้ขึ้นครับ ไม้ขึ้นเสร็จแล้วเขาก็จับกันครับ กำลังไม้ขึ้นครับ จับปลาครับ นี่สมคิดอย่าลืมญาติครับ แต่ญาติสิลืมแล้วครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศครับ จับตัวใหญ่มึงไอ้คิด บรรยากาศ <laughs> อะไรครับ น้ำบกแล้วครับ ฮึบ ฮึบ
เอา แขนไปใส่ก่อน
วิธีจับปลาดุกครับ กดหัว กดหัวลงแล้วก็
จับปั๊บ
นี่เห็นไหม
ปลาก็ใส่ได้วะ สาวเดียว
มันคืออะไร
น่ะ
มันคืออะไร มันคืออะไร
สิแล่นที่ไสวะ
เฮ้ย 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 ปลาหลด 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 โอ้ย ยก ยก
นี่พวกปอจะได้ย่างขับไป ที่เห็นหยัง เห็นอย่างเดียว
ให้มึงบ่คอ โอ้ ปลาคอตาบอดครับ เสี้ยนปลา
โอ้ย จานเอ้ย จาน
ให้แนวลาก ให้แนวคน
ครับ
เว้ย กระแสงมาเว้ย เฮ้ย
เอา
จับปลาดุกเบิดก่อนนี่ จับปลาดุกเบิดอยู่เด้อ
เออ
บ่ลำม่วนเจ้าขึ้นนี่
เออ
เอาแน่
รอดปะนะ
เอาถุงให้กับถุงมันไปวะ
มันม่วนกันครับ
เอามาพี่เลยเว้ย เขาสิจับอยู่
บ่หลายปานนั้นดอกปลานั่น พอได้กินอยู่
เอากับแสงมาให้เจ้าของบ่ครับ มันย่างยากเด้อ คนเฒ่าแต่มันย่างก็คือยากเอาคน
มึง จังได๋ปลาหลายบ่มึงนี่ กุ้ง กุ้งมีหลายอยู่ <laughs> มึงครับ
จับใส่ในคู่หลายแล้ว
ลงไปขัด
ไหนปั๊มบ่เห็นจับปลาได้ปั๊ม
โอ้ ปลาหยังวะ คือปลาสองเลยบ่เว้ย
เออ ปลาบู โอ้
ปลาคอ
เห็นปลาบูใหญ่
โอ้ ปลาบูใหญ่เลย
โอ้ย ปลาบูเอามาปล่อยมันพอเกือบมันนี่หรอ
โอ้
โอ้ ปลาพี่อ้ายครับ ปลาพี่อ้าย
โอ้ เอา เอ้ย
เออ
มันจะตายเฮ้ย
เอา
ว่าแต่ปลาคอเว้ย ต้องมาย่างกัน
ปลาบู
ไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงครับ
ปลาซิวด้วยเหรอ
เอา อย่าไปตายเด้อ เอาไปขังไว้ อย่าไปตาย
นี่ไง ปลาซิว
เบิดเลยเว้ย
จับ
นี่นี่นี่
จิ๋ว
โอ้โห
โอ้ยปลา
จับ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 
ไม่กล้าจับ
ย่านป่า
ไม่กล้าจับ
ปลาช่อน
หมอท่านญาติป่า
เดี๋ยวพี่เฮ้ยตัวนั้นน่ะ เออ
โอ้เต็มตา
เต็มตา
เขาตากรรมการเฮ้ย
ขอตากรรมการบ่
ดูมึงครับวิธีจับปลาแบบว่า
อยู่ไหน
บ่เห็น
นี่ นี่ วิธีจับปลาเขาจับบัญชีเลยครับนอนจับครับนั่งจับ
มันบ่แม่นแล้วนอนจับนั่น
ได้เลยครับ
นี่นี่นี่
เออ
มือ
นี่นี่
นี่
จับลงไปนี่
อย่าขัดขืนอย่าขัดขืน
โอ้
ให้มึงเฮ้ย
เต็ม
เอาคอใหญ่ก็อยู่นี่นี่
เต็มออกเลย
ใส่สวิงเลยเลยจับใส่นี่นะ
ปลาดุกหลายเนี่ยว่ะเบื้องนี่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 
พวกนี้ก็จับมาแล้วมีถุงมือตัว
ไปเลยที่ไพ่เนี่ยปลาคอ
ไปมาแล้ว
ไอ้ปั๊ม
ครับปลาเยอะแยะครับ ตัวเล็ก
ไปแล้วพุ่น
น้ำไม่ไหลเนาะ
หลายตัวหน่อย
โอ้ยเหลืองแห้งว่ะปลาดุก
ไหนมึงเอ้ย ผมน้องผู้กระจับอยู่ครับบ่ท่านหมดนะครับมีแต่ปลาดุกครับปลาคอบ่ค่อยมีครับ ปลาคอบ่ค่อยมีตัวน้อยครับมีแต่ตัวใหญ่
เออ
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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 เอาแล้ว อยากให้คนนั้นนะลงมาว่ะ ฮึบ
ไอ้จับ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 ที่หาย
มีปลาดุกอยู่นี่ปลาดุก
จับใส่นี่จับใส่นี่จับใส่นี่
ครับ
เต็มออกมาเนาะเจ้านายมันเต็มออก
นี่นี่เอาไปล้างก่อน นี่ยังหัวยังไงเออ
ปลาคอปลาคอปลาคออะไรเลย
ก็จะเจอด้วยกันวะ
นี่เอาละ
ปลานิลหรือเปล่า
หนูหนู ลงมาลงมา
ปลานิลหรือเปล่า
โอ้
โอ้ปลาเต็มเลย
กูอย่าเล่นลูก
นี่ไป
โยนโคนเข้าตา
มันจะเอาไปละพุ่น
กวนบ้านกวนเมืองเนาะ
ปั๊มนะพี่เต็มอยู่ปั๊ม
ดี
ปลาดุก
น้ำมันไหลมันจับยากเนี่ยว่ะ
น้ำไหล จับยากแล้วว่ะ
เอาน้ำขึ้นดีเลย
โอ้ มื้อนี้ตัดผมเรียบร้อยนะครับ พระเอก พระเอกใหญ่ใจสปอร์ตครับ โอ้ย
ได้นะครับ ตัวหนึ่งครับ วันนี้จับปลานะครับ จับปลา โอ้ ปลามันหาง่ายอยู่เฮ้ย
มื้อนี้คือสะอาดแต่มื้อนี้ <laughs> ตำหำ
ตำไข่
พอติดตำหำ อุ้ย อุ้ย ครูตักเลยไอ้หนู เฮ้ย
มันอยู่ในนี่เหรอ
ครับ นี่แต่ปลาดุกครับ ไซส์สวยๆ กำหัด กำหัด
โอ้ย ปลาซิวหลายจังเลยนี่ ลอยคอเซล ลอยคอ ลอยคอ
ปลาเขานั่น โอ้ย ปลาเขานั่นมึง
ปลาเขา
บ่ได้หาเด้อไอ้หนู
ตัวไปปลาตัวแม่ ปลาตัวแม่
ปลาตัวแม่ ฮึบ
ไปพุ่นแล้ว
หนู เข้าพี่เลย ไป เฮ้ย ฮึบ ฮึบ นั่น
แม่น
แน่นอน แน่นอน
ไปเลยเว้ย ปลาดุกหันไปไหนล่ะ
เอ้ย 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 เอ้ย
โอ้ เก่าเอ้ย โม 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 โม
เฮ้ย บ่มีหลุดครับ โอ้ ดีครับ ได้ลงมาเนี่ยว่าผู้อื่นผู้นั้นผู้นี้ครับ <laughs> นี่หนู เฮ้ย คักเนาะ
โอ้ ก็สิเสียนนี่ดีเว้ย โอ้ ไม่กล้าเดียวจับปลาหลายตัวเลยเว้ย ธรรมดา ปลาดุกเขายากเว้ย
ปลาดุกเป็นริมๆ เลย
หาง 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 หาง
เดี๋ยวอยู่บนนี้
อืมอืม
โอ้ยนี่นั่งหลายอยู่นั่นเออวันนั้นแหละ
สองเกลือวะเนี่ยสองเกลือวะเนี่ย ฮะ สองเกลือวะ
เออ สองเกลอผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีจะแดก สองเกลอผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีจะแดก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยจะไหนมาให้ปลาดุก
เออ
เฮ้ยปลาดุกว่า
ตัวน้อยเล่นของไงครับคนน้อยเล่นของไงครับ
นี่คือเซียนจับปลานะครับไผ่สีทอง 140คุณทำได้ไหม
บื้อจะทำได้ไหมเจ้าล่ะ
คุณทำได้ไหม
ไข่สีทองบ่
เออ เอ้ย ปลาดุกตัวหน่อย ปลาดุก
ปลาดุกไปจังเอิดไปนำกันบ่
ไปไป
จังเอิดไปนำชิมีไปแล้ว
ไปแล้ว
ชิมีมันมาเอาของข่อยมือก่อน
มันเอามาบ้านนี้มันเอามาไล่ให้มาย่างเฮ้ย
เอามาไล่
โอ้มันนี่เสี้ยนเว้ย ปลาดุกจับเอาจับเอาเว้ย ปลาดุกเขาบ่กล้าเฮียเขาย่าน ปลาดุกย่านมันปลาดุกขามันคิดผู้ใดต้องฮู้จักบ่นี่สิหลวงพ่ออ่างนี่นี่ คิดว่าต้องมอง สิหลวงพ่ออ่าง
เฮ้ยคุยคักอีหลีเนาะ
เฮ้ยปลาดุก
หวานออกมาที่ทุกหวานหวานเลย มาบ่
สิหลวงพ่ออ่างบ่เอานำเลยติเฮ้ย
บ่เขาบอก
เอาแนวมันยังเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับถุงจับถุงเว้ย เจับถุงให้ไหม
มันมีนั่นปลาดุกตัวหนึ่งบ่ในน้ำ
เฮ้ย
ของแท้มาแล้วครับของแท้
ในข้อน้ำเลย
เนี่ย ไปล้างเนาะ
ไงมีใส่ไงครับ หาง่ายอยู่ดินบ่ค่อยโลม
ผมไล่มาเนี่ยมันเดี๋ยวค่อยไล่ไป
ได้เลย
ปลาปลาปลาเอ้ยไปว่า
ปลาบ่ปลาบ่ วิธีหาปลาแบบ จังไดก็หมดครับ หาแบบละเอียดแห้งบุ้ยมึงครับ โยกมึงโยกมึง ปึ๊บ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 เฮ้ย
นี่ปั๊มปลา
ที่นี่ว่ะ
บ่เหลือ เบิดแท้
ปลาดุกนี่หน่อยตัวนึงในน้ำน่ะ
ให้ชื่อเลย
มึงเท่าหนาเท่าหนาเท่านั้นเลย
มาเลยปั๊มนี่อยู่
นี่หางมันบ่นี่
คอคอมันเป็นปลาดุก
ไหนบ่คอ
ปลาดุกก็มี
สองตัวนี่ตัวนึง
กัดนี่หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
อย่าไปอย่าไป
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ ยกมือปุ๊บ
ครับ
เซียนอีหลี
เซียน เซียนครับ
เซียนนี่ว่ะ
เซียนหรือเซียน
เซียน เลยก็สร้างวัด ปฏิสร้างวัดรุ่นนั้นไง รุ่นหลวงพ่ออ่าง
ไปแล้ว
พอแล้ว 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 พอแล้ว
บ่ไหวแล้ว
ให้เขาขึ้นไปให้ เอาคู่ดีกว่า เบิดนั่นล่ะ
นี่นี่ ยังไงตัวอยู่เลย
ดูกว่า
เมืองควายน้อยเล่นตมนะครับ เมืองควายน้อยเล่นตม
งัวน้อยเกิดขี้ตม
ควายน้อยเล่นตม
ควายตายเกิดขี้ตมมัน ควายตาย เรือไม้ก่อนเดี๋ยวนี้หนัก
ใจเย็นๆ เอ้ย ใจเย็นๆ